เต๋าไปกินข้าวกัน
ไม่ไปเราจะซ้อม
หยุดไปกินข้าวเราเห็นเธอซ้อมตลอดเวลาเลยนะจะซ้อมอะไรนักหนา
ก็เราซ้อมเราจะไปประกวด
เต๋าเรามีอะไรจะบอกเธอ
เรายังไม่ได้ท่อนสุดท้ายเลยเธอช่วยเราแต่งหน่อยได้ไหม
เราเนี่ยนะเราไม่เคยแต่งเพลงเลยนะ
เอ๊ะเมื่อกี้เธอมีอะไรจะบอกเรานะ
ช่างเถอะเอาไว้หลังเธอแข่งเสร็จแล้วค่อยบอกแล้วกัน เต๋าเรียนเสร็จแล้วเราไปกินไอติมกันปะ
ไม่ไปเราจะซ้อม
เอามานี่
นิวเอาคืนมานะ
อยากได้ก็ตามมาเอาสิ เราอยากดีดบ้างอ่ะเธอสอนเราได้ไหม
ได้ จับอย่างนี้จับอย่างนี้ ปานิวกลับ
ปะ ท่อนนี้เหรอ อ๋อ เสร็จแล้วเอาไปให้เต๋าดีกว่า พี่บุ๋มสวัสดีค่ะเต๋าอยู่ไหมคะ
เต๋าไม่อยู่จ้ะ ออกไปซ้อมดนตรีกับเพื่อน
ฝากอันนี้ให้เต๋าหน่อยนะคะ
ได้จ้า เนื้อเพลงอะไรอ่ะ นะกลับมาแล้วเหรอ เพื่อนเอาอันนี้มาฝากไว้ให้
เธอแต่งให้เราจนจบเลยเหรอ นิว บ้านว่างให้เช่า
เอาเต๋าไปไหนมา แล้วเป็นอะไรเนี่ยหน้าเศร้าๆเนี่ยฮะ
นิว
เสร็จออกคุณทำโครงการที่2ได้เลยนะคุณเต๋า
ได้ครับเดี๋ยวผมบอกลูกน้องจัดการให้ครับ
คุณเป็นวิศวกรที่เก่งมากฉันชื่นชมผลงานของคุณมานานแล้ว
4 ปีแล้วนะเธอไปอยู่ที่ไหน
เสียงพิน เต๋า
นิว นิวเธอหายไปไหนมา
ครอบครัวเรามีความจำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
เธอรู้ไหมเรามานั่งรอเธอที่นี่ทุกวันเลยนะแล้วเธอสบายดีไหม
เพราะเราคิดถึงเธอทุกวันเลย แม่
สวัสดีครับ
อุ้ยหลานยายก็เป็นแต่สร้างแถมมาอุ้มเบิ่งกันน่ะเลี้ยงง่ายบ่นี่ให้เก่งบ่สู
กลางคืนให้อยู่เบิดคืนหมอก็รับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบ่คือบ่ย้ายไปอยู่นำกัน
บ่ล่ะแม่มักอยู่แบบนี้มักอยู่แบบธรรมชาติอุ้ยนอนหลับเป็นแต่สร้างเนาะหนาเพิ่น
แม่ผมเอากระปูมาฝาก
ไอ้มิทีน
มิว
เอามิทีนได้กระปูมาหลายอยู่บ่
ครับแม่ของเมียกันเด้อ
ไอ้เห็นควาย10 โตแล่นมาทางนี้บ่ควายหนูเฮียแม่ไอ้เห็นบ่
บ่เห็นได้ล่ะ เดี๋ยวไอ้จะพาไปหาไป
ไอ้ขอบใจละลายเด้อที่ซอยหาควายเบิดมือ
บ่เป็นหยังดอกนางแต่ว่าน้องซื้อว่าจังได
ซื้อว่าส้มผู้จ้า
น้องส้มผู้
ไอ้มิทีน
น้องส้มผู้
หาโดนบ่ไอ้
โดนส้มไดไอ้กระทาดอก
ส้มผู้
แม่
โซมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยเห็นผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงอย่างสิมานี่โตเป็นไผจังมาเอิญเฮามาแม่โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิลูกเฮาเสียหายโตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลย10 ล้าน
10 ล้าน
คันบ่มีเงิน10 ล้านก็บ่ต้องมาหามันเมื่อ
แม่กินข้าวแล้วบ่
บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหน้าเครียด
คือนำมิทีน
ไอ้มิทีนเราเป็นหยังแม่
ไปมักผู้สาวแม่เขามาห่อคาดอง10 ล้านอุกอังน้ำอยู่นี่จักเสียจังใดมันสิไปหาอยู่ไส
เฮ้ยมิทิน
ป้ากันไหมยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือหู
เอานี่เอาเงินมาคืน10 ล้าน
เงินห้อง6 ล้านเนาะเงินบอก
อีก4 ล้านถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องสุภู
ไอ้มิทีนไอ้มาได้จังได
ไอ้มีเงินไปแต่งน้องเลยที่นี่เงิน10 ล้าน
อีหลีบ่ไอ้
เขาจะได้แต่งงานกันแล้วน้อง
อิ๋วตอนเย็นเราไปกินบุฟเฟ่กันไหม
อิ๋วไม่ได้ไปหรอกช่วงนี้อิ๋วต้องเก็บเงิน
เฮียไฮสวัสดีค่ะ
อิ๋วอิ๋วเอาน้ำเย็นมาให้เฮียไฮหน่อยลูก
น้ำค่ะเฮีย
เอ้าพนักงานใหม่เหรอเจ๊ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เพิ่งมาทำงานได้อาทิตย์เดียว อายุยังน้อยๆอยู่เลย แต่ขยันตั้งใจทำงานมาก
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงขายดีไหมเจ๊
ว่าจะสั่งผลิตเพิ่มอีก 1,000 ลัง
เดี๋ยวเฮียจัดการให้
พี่พอลล่าเฮียคนนั้นเป็นใครเหรอ
เฮียเจ้าของโรงงานที่เราสั่งผลิตยาทาหน้ายางด้วยนี่แหละ
อ๋อ คนนี้เหรอ เฮียไฮสวัสดีค่ะ
เอ้านี่เด็กร้านเจนกนี่
คือว่าหนูอยากสั่งผลิตยาทาหน้ายางเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ
<laughs> ความคิดดีนี่ แล้วจะสั่งผลิตกี่ลังละหนู
สัก200 ลังได้ไหมคะ
โอ้ยแม่หนูเขาสั่งผลิตกันทีละเป็นพันลังเลยนะ
หนูมีเงินทุนเท่านี้ค่ะ งั้นไม่เป็นไร หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียขอคิดดูก่อนนะหนู
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะเฮีย หนูจะรอฟังข่าวดีนะคะ
เฮียคิดว่าชื่อนี้แหละ ที่เหมาะกับเขาหนูหนูเดี๋ยวก่อน เฮียตัดสินใจแล้วนะ เฮียจะทำยาทาหน้ายาง ชื่อแบรนด์โขงอายให้หนู
โขงอาย
โขงอาย ความหมายคือ ดวงตาแห่งแม่น้ำโขง ชื่อนี้เฮียรักและชอบมากเลยนะ เฮียให้ชื่อนี้กับหนู
นี่เหรอ ร้านมหาโชคเจ้าของแบรนด์ของอาย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ อิ๋ว
มิทีน
สบายดี นี่บอเจ๊อิวมหาโซก
ใช่ค่ะ
เฮ้ย อย่าบอกนะโขงอายเป็นแบรนด์ของเธอเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
เห็นเขาบอกว่าแบรนด์ของอายไซดี มีคุณภาพแบรนด์เราอยากเป็นตัวแทนของอายไปขายที่ฝั่งลาว
เจ๊อิ๋วฮับตัวแทนจำหน่ายอยู่หวาคอยอยากเป็นตัวแทนเอาเครื่องไปขายฝั่งพุ่น
ยินดีมากๆเลยจ้า
ข่อยได้ยินซื้อแบรนด์ของอายมาโดนแล้ว เลยอยากมาพ้อน่ะเจ้าของแบรนด์โตจริง มื้อนี้ได้พ้อแล้วเป็นบุญตาหลายหลาย
ยินดีกับความสำเร็จของ อิ๋วด้วยนะเธอเก่งมาก
ขอบคุณนะ วันนี้อิ๋วขอสร้างแบรนด์ของตัวเอง แบรนด์ที่มีทั้งความรัก ความตั้งใจ และความเชื่อมั่นว่าเป็นสูตรที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องชาวสวนยาง ตั้งแต่เห็นขวด อิ๋วขนลุกเหมือนมีองค์พญานาคมาบอกว่าใช่เลย นี่แหละโขงอาย
อิ๋ว เย็นนี้ว่างไหมครับว่าจะชวนไปเล่นที่ริมน้ำโขง
ได้จ้า
อิ๋วรู้ไหมทำไมเราชอบชวนอิ๋วมานั่งเล่นที่แม่น้ำโขง
ทำไมล่ะ
เพราะแววตาอิ๋วสวยเหมือนแม่น้ำโขงไง
คบกันมา3 ปีแล้ว เธอก็ชมเราตลอดเลยนะ
ก็เธอน่ารักดี
เรากลับกันเถอะ อยู่ต้องไปช่วยงานพ่อกับแม่
อิ๋วเราจบม.6 แล้วป้ากับม้าจะให้เราไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
งั้นเราคงจะไม่ได้เจอกันแล้วสินะ
แต่เราไม่ไปหรอกเราจะเรียนที่นี่กับเธอ
เธอไปเถอะนะ เพื่ออนาคตของเธอ พ่อเหนื่อยไหมจ๊ะ อิ๋วเห็นพ่อกับแม่กรีดยางกลางคืนไม่ได้นอน กลางวันก็ทำงานต่ออีก
เหนื่อยก็ต้องสู้ ถ้าไม่ทำจะเอาเงินที่ไหนส่งอิ๋วเรียน
อยากให้ลูกเรียนสูงๆ ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนพ่อกับแม่
จบม.6 อิ๋วจะไปหางานทำ อิ๋วไม่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อย
ไม่เป็นไรลูกมีหน้าที่เรียนอิ๋วก็เรียนเลย
อิ๋วตัดสินใจแล้ว บ้านเราจน อิ๋วคงไม่มีวาสนาเหมือนคนอื่นเขาหรอก
ยังเด็กอยู่เลยทำไมไม่เรียนต่อแล้วลูกเสียดายอนาคต
อิ๋วอยากแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ค่ะ
เด็กคนนี้มีแววตามุ่งมั่น เอาเป็นว่าเจรับเข้าทำงาน
ขอบคุณค่ะเจ๊อิ๋วจะตั้งใจทำงานค่ะ
พอลล่ามาพาน้องไปทำงานด้วยมีอะไรก็บอกน้องนะ
ค่ะเจ๊ อิ๋วอิ๋วมาเร็วๆมาขนของขึ้นรถช่วยลูกค้าเร็วๆ
ค่ะพี่พอลล่า โห ขายดีไม่ได้พักเลย เป็นแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะพี่พอลล่า
ที่นี่ก็เป็นแบบนี้แหละ ขายดีทุกวันโดยเฉพาะยาทาหน้ายาง
ทำไมยาทาหน้ายางถึงขายดี
ก็คนส่วนใหญ่เขาทำอาชีพสวนยางไง
จริงด้วย
นี่เงินเดือนของพอลล่า นี่ของอิ๋วจ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊
อุ๊ยวันนี้จะไปเดินห้างซะหน่อยแล้วเธอละอิ๋วจะไปไหน
อิ๋วไม่ไปไหนหรอกจ้า
อ่ะทำไมล่ะ วันนี้เงินออกทั้งทีนะ
อิ๋วอยากเก็บเงินไว้น่ะ
เจ๊คะอิ๋วอยู่ไหมคะ
แม่
อิ๋วเขามาเก็บเงินค่าปุ๋ยยางแล้ว เงินแม่ไม่พอ พอจะมีให้แม่ไหมลูก
จ้าแม่
ขอบใจนะลูก
ชีวิตเรามันต้องไปได้ไกลกว่านี้สิ
ไปไหนมา
ก็ไปเรียนมาไงพ่อ
อย่ามาโกหกเมื่อกี้นี่ครูมาตาม เห็นว่าไม่เข้าเรียนหลายวันแล้ว
ก็ผมไม่อยากเรียนไงพ่อ
พ่อหาเงินให้แกเรียน ทำไมแกเป็นคนแบบนี้
ก็พ่อไม่สนใจผม การบ้านก็ไม่เคยสอน วันๆทำแต่ไร่แต่สวนของพ่อเนี่ย เป็นแบบนี้ไง แม่ถึงทิ้งพ่อไป
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่อยู่กับพ่อ ตามแม่แกไปเลย
เออ ผมก็ไม่ได้อยู่หรอก
เอ้า นั่นมันเด็กนักเรียนคนเมื่อวานนี่ มานั่งอะไรอยู่หน้าร้านฉัน นี่น้อง มานั่งอะไรอยู่หน้าร้านพี่ ทำไมไม่ไปโรงเรียน อย่าบอกนะว่าโดดเรียนอะ
ก็แค่หน้าร้านแค่นี้ นั่งไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้ เกะกะหน้าร้านฉันออกไปเลยไป เป็นเด็กเป็นเล็กก็ไปตั้งใจเรียน จะมานั่งอะไรอยู่นี่
หวงนักใช่ไหมร้าน เจอแบบนี้
เหมือนฝนจะตกเลย เก็บเสื้อผ้าเข้าร้าน